นาบุญครับ นาบุญได้อะไรโชว์สิ โชว์แปรงสีฟันเด็กงอแง เอาแปรงสีฟันใหม่ให้ หยุดงอแงเลย นาบุญใช้แปรงเปลืองมาก เดือนละหนึ่งอัน
กินหน่อย
แปรงตลอดเวลา
ช่วย
ช่วยแกะนะครับ มามา แม่ช่วยแกะหน่อยครับ พูดดีๆครับ แม่ช่วยแกะหน่อยครับ แม่ช่วยแกะหน่อยครับ อืม
ช่วยไม่กันหน่อยช่วยไม่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร แปรง
ช่วยหน่อย ไม่ช่วย
อ่ะยิ้มยิ้มหล่อๆใส่กล้องก่อน ยิ้มหล่อๆใส่กล้องก่อนเดี๋ยวแม่แกะให้ครับ มาแลกกันแล้วเร็ว มือเปื้อนมีแต่สลาม โอเค